สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาดูวิธีการเพาะเห็ดฟางนางฟ้า ที่จังหวัดอุดรนะคะ หลังจากที่เราได้สั่งก้อนเห็ดมาจำนวน ห้าร้อย ก้อนค่ะ ในจำนวนก้อนละ แปด บาท ก็ตก สี่พัน บาท มาดูต้นทุนแล้วก็กำไรที่เราจะได้มานะคะ หลังจากเราได้มาพักหนึ่งคืน เราก็เปิดฝาเขาออก รดน้ำเช้าเย็นธรรมดาค่ะ เพื่อให้เขาได้เร่งดอกให้เราเก็บผลผลิตนะคะ หลังจากหนึ่งวันผ่านไป เรามาดูวันที่สองค่ะ ของเขาก็จะเริ่มงอกออกมาให้เราเห็นแล้วนะคะ ในวันที่สอง วันหนึ่งเราจะเก็บกันได้อยู่ประมาณวันละสามร้อยบาท อยู่ที่อาทิตย์หนึ่งก็ หนึ่งพัน บาท ตกเดือนละ สี่พัน เห็ดเขาจะออกอยู่ได้ประมาณ ห้าถึงหก เดือนนะคะ ก็คูณจำนวนเข้าไป ตัวนี้คือวันที่สาม หลังจากเราเปิดปากเขาก็จะเริ่มงอกออกจากถุง ความยาวก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ วันที่สาม เดี๋ยวเราดูวันที่ห้า วันที่เราจะเก็บเกี่ยวนะคะ ว่าผลผลิตของเราจะออกมาเยอะไหม หลังจากที่เรารดน้ำเช้าเย็นค่ะ ตัวนี้คือวันที่ห้า บวกลบคูณหารแล้วเดือนหนึ่งเราก็จะได้ต้นทุน หลังจากนั้นก็เราจะได้มีกำไรของเขาค่ะ คลิปนี้ขอสวัสดี